สวัสดีจ้าพี่น้อง ได้เวลาทำอาหารเนาะ เฮ็ดอาหารเฮ็ดแนวกินเจ้าของนี่ล่ะมื้อนี้ยายบลต้ม ต้มเส้นสุกี้นะคะแต่ว่าไม่มีเต้าหู้นะคะพี่น้องใส่ ใส่หมูใส่ฮอทดอกใส่ไข่นะคะแล้วก็ผักแครอทผักขาว ผักอากาศขาวนะคะ เรียบร้อยแล้วเด้อนี่พี่น้อง ของพ่อใหญ่ก็เป็น พิซซ่าพี่น้อง พิซซ่าฮอทดอก พิซซ่าฮอทดอกหมูแฮม นะคะนี่เห็นบ่ ของพ่อใหญ่ สองชิ้น เพิ่นว่าที่แรกจะบ่ให้ยายบลเฮ็ดไม่ต้องบ่ต้องเฮ็ดเพิ่นว่า เดี๋ยวเราไปกินร้านอาหารมื้อแลงโอ้เสือสิฮ้อนบ่แลงยายบลว่าเออโอเคเดี๋ยวฉันเฮ็ดให้ ฉันเฮ็ดเอ่อพิซซ่าอยู่สองชิ้นก็แล้วกันก็เลยวาจั่งซี้ อืมจั่งซั้นแล้วว่าเอาหน่อยๆเด้อบ่ต้องเอาหลายเดี๋ยว เราไปกินบุฟเฟ่ต์อัน ในตลาดใน ที่หน้าเพิ่นว่ามันยังกินได้หลายเพิ่นว่า นั่นล่ะพี่น้องยายบลก็สิกินอันนั้นล่ะห้องท้องซะก่อน อืมสุกแล้วพี่น้องยายบลก็สิปิดไฟเด้ เอากุ้งใส่ก่อน เออกุ้งใส่ลงไป กุ้งห้าหกตัวเก้าตัวสิบตัวนี่ล่ะมาวันนี้พี่น้องมากินนำกันปิดไฟก่อน โอเค เรียบร้อย โอ้อาการก็บ่ได้ดีดอกพี่น้องมึงวางมึงวางอยู่นี่ล่ะ การยายบลก็เป็นมึงวางมึงวางอยู่นี่ล่ะพี่น้องเออไปแต่สดน้ำร้อนๆบ่พี่น้องแล้วบ่ ผักกาดหวานหวานผักกาดขาวยายบลซื้อมามื้อนั้น พี่น้องมากินนำกัน หม้อหูหนึ่ง ข้าวก็นึ่งไว้เด้นี่ ข้าวก็นึ่งอยู่นี่ มากินข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อ ของพ่อใหญ่ก็เป็นตัวนี้เอามากินนำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย ต้มน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนไว้เสียงกาน้ำร้อนพี่น้องแม่อายห่วยๆแท้ คุณน่ะพ่อใหญ่อะสองชิ้น เต็มจานน่ะเบิดแล้วพุ่น เฮ็ดเอาเองก็แซ่บพี่น้องสดร้อนๆเนาะ I do what the hot.
Yes, but you you put my mobile.
No, mobile.
Mm-hmm. Good.
อืมกุ้ง ไว้นี่ก้อนกุ้งอ่ะ ปอกเปลือกบ่ดี มันเป็นกุ้งอบพี่น้องนี่บนบ่ได้ปอกเปลือกดี จังไดสิบ่ให้เฮาเฮ็ดแนวกิน ถ้าไปร้านพะนะ ร้านกินอาหารน้อยเดียวมื้อคืน มายามมื้อแลงบ่ค่อยเน้นแนวกินกันอยู่แล้วนะ ทั้งบ้านกับพี่น้องเออ ลูกชายกับพยาบาลเขาออกมาไว้ ห้องพักฟื้นแล้ว มานอนให้ ยาฆ่าเชื้อ บัดนี้ผู้น้องก็เลยกลับมาบ้านเอาเปลี่ยนผ้ามาเอาผ้าเอาแพรบ่มีคนเฝ้าซอยบ่มีผู้อยู่เฝ้าซอย บ่ผัวก็ไปเฮ็ดงานแล้วเด้ ขอพยาบาล กลับมาบ้านมั่ง ซักผ้าซักผ่อนให้ลูกซักผ้าเปลี่ยนผ้าเจ้าของแล้วจังสิกลับไปไหมว่าซั่น ปล่อยให้อ้ายอยู่ผู้เดียว แต่ว่าพยาบาลมีหยังเขาก็โทรหา เขาสิย้ายออกมาไว้ เตียงข้างนอกห้องข้างนอกห้องพักฟื้น โอนเงินไปไว้ให้ค่าใช้จ่าย จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ โอนไปให้น้องจ่ายค่า ไฟให้ ยายบลจ่ายเอง ทุกเทื่อทุกเดือนนี่พี่น้องบ่ให้บ่ให้ลูกสาวลูกชายเขาไปจ่ายได้ย่านเขาบ่ไปจ่ายย่านเขาไป ย่านมีปัญหาย่านเขาตัดหมอนี้นะ ค่าน้ำค่าไฟโอนผ่านน้องสาวให้น้องสาวเป็นคน สแกนจ่าย มีหยังเลยเขาทักบอก เจ้าของก็บ่แม่นว่าดีญี่ปุ่นก็ได้ นะมันเป็นก็เป็นเดี๋ยวนี้มันก็เป็นมึนๆตื้อๆอยู่ในหัวเด้พี่น้องบ่ได้ว่าส่วงบ่ได้ว่านั่นเด้ ก็จะระวังย่านแต่มันสิมิง วูบตัว เกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับ อันนั้นนี่ล่ะพี่น้อง เกี่ยวกับ น้ำในหูเกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับไมเกรนนี่แหละเกี่ยวกับหัวนี่แหละไอ้บุญน่ะ เลือดไปเลี้ยงสมองบ่พอก็เป็นได้ แต่ว่าความดัน ความดันต่ำความดันสูงเบาหวานน่ะบ่มีหรอก ไขมันในเลือดบ่มี มีก็สิเป็นว่าเลือด ไปเลี้ยงสมองบ่ได้ ไปเลี้ยงสมองบ่พอหรือเส้นเลือดตีบหรือหยังไปประมาณนี้ละพวกนี้ละเกี่ยวกับพวกนี้ละ บัดนี้ เดี๋ยวผมก็มาคิดพ้อว่าเออมีคอมเมนต์ เอฟ ซี มาว่า มันผลมันมีผลข้างเคียงมันมีผลมาตั้งแต่เฮาฉีดวัคซีนโควิดยายว่าซั่นแม่นเลยยายบลคิดพ้อปั๊บเลย อืม เพราะว่าแถวบ้านยายบลก็ตายหลายอยู่ดีๆน็อกอยู่ดีๆน็อกเส้นเลือดในสมองแตกเส้นเลือดในสมองแตก อืม อยู่ดีๆก็เป็นปวดหัวขึ้นมามือเดียวเป็นแล้วก็ไปเลยเป็นแล้วก็ไปเลยจังซี้ แต่ว่า ยายบลนี่พัดบ่ทันได้ถึงคราวปานนั้นปวดหัวกินยาแล้วก็ทุเลาไปเซาไปจังซี้นะมันก็หลายสาเหตุจักสิแม่นสาเหตุหยังแน่เนาะ แต่ว่าคนที่แถวบ้านน่ะ ตายหลายคือกันพี่น้อง ตายหลายเลยล่ะพวกที่อยู่ๆเส้นเลือดเส้นเลือดในสมองแตกปวดหัวกระทันหันแล้วก็วูบไปเลยน่ะน็อกไปเลยน่ะไปหาหมอหมอก็บอกว่าเส้นเลือดในสมองแตก น้าสาว น้องสะใภ้แม่ยายบล น้องสะใภ้หล่าแล้ว ก็ตายนอนเส้นเลือดในสมองแตกคือกัน แม่ยายบลนี่เป็นอัมพาตเส้นเลือดในสมองตีบบ่แตกแต่ตีบ ไอ้บนก็ว่าอยู่ ตั้งแต่ฉีดวัคซีนมา แพ้เข็มแรกซีโนแวคนี่แพ้คักอีหลีไข้หอดยามกับไข้ไข้อยู่เดือนหนึ่งนะพี่น้อง ยายบลไข้แพ้วัคซีนซีโนซีโนแวคนี่อยู่เดือนหนึ่ง มันนี่หลังจากนั้น พออีกเดือนหลังมาไปฉีด แอสตรามันบ่แอสตราแอสตราเซเนกา บัดนี้ผลวิจัยออกมาว่าคนที่ตายหลายแล้วลิ่มเลือดในลิ่มเลือดอุดตัน ไขมันอุดตัน ในเส้นเลือด อืม ที่หมอเขาวิจัยแล้วเขาไปพาคนที่คนที่ตายแบบเนี้ยเขาไปเจาะเบิ่งอยู่ต้นคอนี่เขา เขาดูดออกมาดึงออกมามันเป็น มันเป็นคือหนวดปลาหมึกเลยเนาะ มันเป็นเมือกเป็นแทงคือหนวดปลาหมึกเลย อ่าเขาเรียกว่าเป็นน้ำ เป็นน้ำวัคซีน แอสตราเซเนกานี่แหละ เดี๋ยวนี้บนเอ๊บนฉีดตั้งสองเข็มได้ป่ะเนี่ย หลังจากที่ฉีด วัคซีนโควิดมาญี่ปุ่นน่ะแพ้แต่เข็มแรกมาแล้วก็ เวลาไข้เวลาไข้ขึ้นยายบลปวดหัวแล้วก็เจ็บหนังหัวเจ็บเท่าซุมื้อนี่พี่น้องถ้าผู้ใด ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปยายบลอยู่ตลอดสิสิได้ยินยายบลจ่มว่า เจ็บหนังหัวเวลาไข้เจ็บหนังหัวเวลาสระผมเวลาหวีผมหางเทียหวีก็บ่ได้พี่น้องมันเจ็บหนังหัวเนี่ย บัดนี้ตอนฉีดใหม่ๆนั่น ผมโลนนี่ว่ามันว่ามันเจ้าของเป็นโรคมะเร็งพุ่นล่ะพี่น้องว่ามันพวกไอ้ ว่ามันพวกไปให้ไอ้หยังก่อคีโมพุ่นล่ะ อาการปวดหัวมันก็เป็นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอืม ไปหาหมอก็ว่าไมเกรน อืมไปหาหมอก็ว่าไมเกรนไมเกรนไมเกรนมีแต่ไมเกรนไมเกรน บางเทื่อมันก็ขึ้นข้างเดียวบางเทื่อมันก็ไปทั่วหัวล่ะแล้วก็เจ็บหนังหัว อาการมัน อันโรคระดับน้ำในหูบ่เท่ากันนี่มันบ่ได้ปวดหัวพี่น้อง มันเป็นเวิงวางเวิงวางแล้วก็วิ่งบ้านหมุนอันนั้นบ่ได้ปวดหัว อันนี้มันเป็นมาทั้งสองอย่างเลยบัดนี้ หัวก็ปวดมิ่งกับวิ่งบัดนี้ จักสิวางเลย ชาวบ้านนี่บกตายหลายอยู่ นอก เส้นเลือดในสมองแตกนี่แหละ แต่เขาก็บ่ได้วิจัย ว่าเป็นน้ำโควิดเด้บ่ได้เป็นน้ำ วัคซีนเด้ เขาว่าคนเครียดคนพักผ่อนบ่เพียงพอแล้วก็ กินเหล้าความดันสูงจังเสีย อืมนอกเส้นเลือดในสมองแตกจังเสีย อืมเปิดจุดตัวละพี่น้อง แล้วก็สิพักผ่อน ก็ก็แก๊กๆไปแรงๆบ๊ายบายไปแล้วยังสิไป กินแล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์นั่งอยู่ข้างหน้าอยู่บนนี่ล่ะพ่อใหญ่ก็ได้ ตื่นขึ้นมาเพิ่นไป เฮ็ดไอ้กระเบื้อง ฝ้าห้องน้ำ บ่แม่นกระเบื้องมันเป็นพลาสติกแผ่น พลาสติกแผ่นกระเบื้องปลอมอ่ะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเด้อ ขอบคุณหลายๆสำหรับ คำอวยพรให้พ่อใหญ่ก็ได้ขอบคุณแทนเรา ให้เราเบิ่งอยู่ แล้วก็ดีใจอยู่นั่นแหละพี่น้อง เอาจังว่ากันอีก